สวัสดีครับ ผมหมออ้อมกอดเด้อครับ มื้อนี้เฮามาลองฟังเสียงร่างกายของเฮากันเบิ่งเนาะครับ เพราะบางทีร่างกายก็อาจจะกำลังส่งสัญญาณเตือนเล็กๆ น้อยๆ ที่สำคัญเกี่ยวกับหัวใจของเฮามาให้ โดยที่เฮาอาจจะบ่ทันได้สังเกตครับ เอ เคยเป็นกันบ่ครับ แบบว่า ตื่นเช้ามาแทนที่จะสดชื่นแจ่มใส แต่กลับรู้สึกเมื่อยๆเพลียๆ เหมือนนอนบ่พอ ทั้งๆที่กะมั่นใจว่าเมื่อคืนก็นอนเต็มอิ่มแล้วแท้ๆ หรือบางทีนั่งอยู่ซื่อๆนี่แหละครับก็รู้สึกว่าหัวใจมันเต้นตึกตักตักติก เต้นบ่เป็นจังหวะขึ้นมาซะงั้น อาการเล็กๆน้อยๆที่เฮาอาจจะมองข้ามไปแบบนี้ล่ะครับ ที่อาจจะเป็นสัญญาณสำคัญจากหัวใจของเฮาก็เป็นได้ เอาละครับ ที่นี่เฮาก็มาทำความเข้าใจกันจักหน่อยเนาะครับว่า ไอ้เจ้าลิ้นหัวใจรั่วที่ว่านี่ มันคืออีหยังกันแน่ แล้วมันสำคัญกับร่างกายของเฮาจังใด ภาวะลิ้นหัวใจรั่ว ถ้าสิให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยเนาะครับ ก็คือ ลิ้นหัวใจของเฮาเนี่ย ที่มันควรจะทำหน้าที่เป็นประตูให้เลือดไหลไปทางเดียว มันดันปิดบ่สนิทครับ นึกภาพตามเด้อครับ คือประตูบ้านที่มันปิดบ่แน่นสนิทนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เลือดบางส่วนมันไหลย้อนกลับไปทางเก่า นี่แหละครับ พอเลือดมันไหลย้อนกลับแบบนี้ปุ๊บ หัวใจของเฮาก็เลยต้องออกแฮงเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าโตเลยครับ คือมันต้องสู้ ต้องพยายามบีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายให้มันพอให้ได้ เท่ากับว่ามันต้องเฮ็ดเวียกหนักเป็นสองเท่าเลยครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว ต่อไปนี้คือ ห้า สัญญาณเตือนหลักๆ ที่ร่างกายพยายามสิบอกเฮาอยู่ มาครับ มาตั้งใจฟังเสียงร่างกายของเฮานำกันเนาะครับ ห้าสัญญาณที่ว่า นี่ก็มี เหนื่อยง่ายผิดปกติ หายใจลำบาก หรือหายใจบ่เต็มปอด อาการใจสั่น มีอาการบวมตามขาหรือเท้า และสุดท้ายก็คือ ไอเรื้อรัง เดี๋ยวเฮาสิมาลงรายละเอียดกันทีละข้อเลยเด้อครับ ข้อแรกเลย เหนื่อยง่ายผิดปกติ ต้องบอกว่าอันนี้บ่แม่นแค่อาการเมื่อยธรรมดาธรรมดาเด้อครับ แต่มันเป็นความรู้สึกอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลาเฮ็ดกิจกรรมที่เคยเฮ็ดได้สบายๆก็รู้สึกเมื่อยหลาย ถึงสิพักแล้วก็ยังบ่ดีขึ้น สาเหตุก็มาจากการที่หัวใจบ่สามารถส่งเลือดที่มีออกซิเจน ไปเลี้ยงร่างกายได้เต็มที่พอ มันก็เลยเฮ็ดให้กล้ามเนื้ออวัยวะต่างๆ มันอ่อนแฮงลงนั่นล่ะครับ ข้อต่อมา หายใจลำบาก อาการนี้จะรู้สึกอึดอัด หายใจบ่เต็มปอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือตอนออกแฮง หรือที่ชัดเจนที่สุดคือตอนนอนราบ บางคนนี่ต้องลุกขึ้นมานั่งตอนกลางคืนเลยเด้อครับ จังสิหายใจสะดวกขึ้น อาการนี้มันเกิดจากมีของเหลวคั่งในปอด เพราะว่าเลือดจากปอดมันไหลกลับเข้าหัวใจได้บ่ดี มันเลยเฮ็ดให้เฮาหายใจลำบากครับผม ข้อที่ สาม ใจสั่น มันเป็นความรู้สึกว่าหัวใจเฮานี่เต้นแฮงเต้นเร็วผิดปกติ หรือบางเทื่อมันก็รู้สึกเหมือนมันเต้นสะดุดไปจังหวะหนึ่ง เหมือนมันสิขาดหายไป อาการแบบนี้มันเกิดจากหัวใจพยายามเต้นชดเชย เพื่อสูบฉีดเลือดให้ได้หลายขึ้น ทั้งๆที่มันเฮ็ดเวียกได้บ่เต็มที่นั่นล่ะครับ ข้อ สี่ อาการบวม ให้ลองสังเกตเบิ่งดีๆเด้อครับ บริเวณเท้า ข้อเท้า หรือว่าหน้าแข้ง ว่ามีอาการบวมบ่ลองเอานิ้วกดลงไปเบิ่งก็ได้ครับ ถ้ามันบุ๋มลงไปแล้วบ่คืนตัวเร็ว นั่นล่ะครับ ที่เป็นจังซี่ก็เพราะว่าหัวใจสูบฉีดเลือดได้บ่ดีพอเฮ็ดให้เลือดไหลเวียนกลับจากส่วนล่างของร่างกายได้ยากขึ้น ของเหลวก็เลยไปคั่งอยู่ตามขานั่นเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ ข้อ ห้า ไอเรื้อรัง อันนี้ต้องย้ำว่าบ่แม่นไอจากการเป็นหวัดด้วยครับ แต่มันเป็นอาการไอแห้งๆ ที่เป็นมาโดนแล้วก็บ่หายสักที โดยเฉพาะตอนกลางคืน อาการแบบนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่ามีของเหลวไปคั่งอยู่ในปอด จากแรงดันที่เพิ่มขึ้น เพราะลิ้นหัวใจรั่วครับผม โอเค พอเฮาฮู้สัญญาณเตือนเบื้องต้นแล้ว คำถามต่อมาก็คือ และถ้ามีอาการน่าสงสัยแบบนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี มาเบิ่งกันต่อเลยครับ กะบ่มีหยังซับซ้อนเลยครับ ง่ายๆเลย ข้อที่ หนึ่ง ลองสังเกตอาการของเจ้าของให้ดีๆ ว่า มีอาการข้อใดข้อหนึ่งหรือหลายข้อบ่ สอง อย่าปล่อยผ่านเด้อครับ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย และข้อ สาม ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไปพบคุณหมอครับ ไปตรวจเช็คให้แน่ใจ จะได้สบายใจ สิ่งสำคัญคือ ให้เฮาตระหนักฮู้แต่ว่าบ่ต้องตื่นตระหนกจนเกินไปเด้อครับ จำไว้เสมอนะครับว่าสุขภาพหัวใจของเฮานั้นอยู่ในมือของเฮาเองนี่แหละครับ ฉะนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องเนี่ยก็คือการฮู้ให้เร็วครับ เพราะมันช่วยให้เฮาป้องกันปัญหาใหญ่ๆที่อาจสิตามมาได้ ดูแลหัวใจของเจ้าของ และก็คนที่เฮาฮักให้ดีๆเด้อครับ สุดท้ายนี่หมออยากสิฝากคำถามไว้ให้เฮาได้กลับไปคิดต่อนำกันว่าเฮาสิซอยกันบอกต่อความรู้นี้ซอยกระตุ้นให้คนรอบข้างของเฮาหันมาฟังเสียงเล็กๆ ที่ร่างกายกำลังพยายามบอกได้จังใดบ้างก็ฝากไว้ให้คิดนำกันเด้อครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ